สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ แนะนำถังอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงอบหมูกรอบนะครับ ตัวนี้ขายดีนะครับถังเราทำทำจากถังน้ำหวานขนาดสองร้อยลิตรนะครับสามารถเราจะแบ่งเป็นสองชั้นนะฮะเวลาขนย้ายจะได้ง่ายสมัยก่อนเนี่ยมีชั้นเดียวส่งขนส่งก็ยากยกก็ลำบากคนเดียวก็ยกไม่ได้ต้องยกสองคนอันนี้เราแบ่งแล้วแบ่งครึ่งเหมือนปินโตแล้วคนเดียวก็ไปได้นะครับเราจะแถมที่แขวนเป็นสแตนเลสนะไม่ใช่เหล็กให้สิบอันนะครับส่วนเตาเนี่ย จะใช้เตาแก๊สก็ได้หรือใช้เตาถ่านก็ได้ถ้าเกิดคุณสะดวกลูกค้าชอบความสะดวกสบายเราก็ใช้เตาแก๊สซึ่งเตาแก๊สของร้านตลาดไทแก๊สเนี่ยครับเราท่อเราจะยาวกว่าคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาวางกับถังเนี่ยจะวางได้พอดี ไอ้ที่หมุนเนี่ยจะออกมานอกถังจะปลอดภัยด้วยแล้วเส้นไอ้ความไอ้หัวเตาเนี่ยจะอยู่ตรงกลางถังพอดีเลยแล้วก็เราก็มีแผ่นกระจายความร้อนเพื่อปิดไม่ให้ น้ำมันหล่นลงมานะครับถังเนี่ยรายละเอียดเดี๋ยวดูในคลิปเลยนะครับคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับช่วงนี้ขายดีด้วยนะครับใกล้ปีใหม่นะครับชมคลิปชมรายละเอียดนะครับช่องทางติดต่อทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube และเบอร์ด้านล่างนี้นะครับส่วน คุณลูกค้าชมคลิปแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปและรายละเอียดนะครับ ตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็มาคลิปแนะนำและก็ให้ลูกค้าดูนะครับก่อนส่งให้ลูกค้า ที่สั่งเข้ามานะครับลูกค้าสนใจเป็นรุ่น ถังอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงอบหมูกรอบนะครับใช้แก๊สนะครับมาดูใกล้ๆนะครับรุ่นนี้เราจะมีเกวัดความร้อนนะครับ มีเกวัดความร้อนด้วยนะครับวัดอุณหภูมิด้านในนะครับช่องก็มีช่องตรงนี้ ช่องตรงนี้สาถ้าเกิดใช้ถ่านก็เป็นช่องเติมถ่านนะครับส่วนด้านล่างนี่เป็นช่องอ ใช้แก๊สนะครับอันนี้มาดูด้านในดูด้านในนะครับฝานี่เราก็จะมีเจาะรูข้างบนเพื่อระบายความร้อนนะครับนี่ครับ ใช้แก๊สก็ได้ใช้ถ่านก็ได้นะครับอันนี้เราจะดูแนะนำว่าของเราใช้แก๊ส ลูกค้าสั่งใช้แก๊สนะครับนี่ครับแก๊สเรานี่จะท่อยาวนะครับท่อยาว สังเกตว่าเวลาวาง center ตรงกลางเนี่ย จะพ้นออกมาด้านนอกเลยจะได้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีแผ่นกระจายความร้อนตัวนี้นะครับแผ่นตัวนี้จะปิด จะปิดอย่างนี้นะครับ พอปิดปุ๊บเนี่ยครับ พวกน้ำมันที่แขวนอยู่ข้างๆหล่นลงไปก็จะไม่โดนเตา เตาก็จะไม่สกปรกและตันนะครับมีช่องนะครับมีช่องน้ำมันออกด้านล่างนะครับอ่าแล้วก็มีที่แขวนอ่าที่แขวนเราแถมให้สิบอันนะครับแบบนี้แขวนเป็นชิ้นนะแบบนี้แขวนเป็นตัวเนี่ยนะครับนะครับ ถังนี่เราเป็นสองชั้นนะครับสังเกตนะครับเวลายกเนี่ย จะยกเป็นสองชั้นนะครับอันนี้ชั้นบนมีหูหิ้วนะครับชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะครับแล้วก็ยกจากพื้นขึ้นมาเพื่อเราจะได้สอด ถาดเพื่อรองน้ำมันได้นะครับอันนี้ใช้เตาหัวเร่งนะครับเตาแก๊สเนี่ยมีที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับต้องใช้เตายี่ห้อนี้ดีครับเพราะว่าท่อจะโผล่มาด้านนอกนะครับแล้วก็เวลาใช้ก็ ใช้ถ่านก็ได้นะครับใช้ถ่านก็ได้อันนี้ใช้ถ่านก็ได้ใช้แก๊สก็ได้ใช้ถ่านก็เพียงแต่เอาเตาแก๊สออกแล้วก็เอาเอาเตาอั้งโล่นะครับวางตรงกลางแล้วเราก็มีแผ่นกระจายความร้อนปิดทับอีกทีหนึ่งลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับยังเป็นอย่างนี้เลยนะครับถ้าเกิดใช้ถ่านก็เติมถ่านด้านนี้ด้านล่างเติมถ่านนะครับแค่นี้เองนะครับคุณลูกค้าสนใจแล้วก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับร้านตลาดไทยแก๊สอยู่ที่ตลาดไทยนะครับใกล้ตลาดไทยห่างจากตลาดไทยประมาณหนึ่งกิโลห่างจากโลตัสคลองหลวงประมาณห้าร้อยเมตรนะครับสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสนใจแล้วอย่าลืมโทรเข้ามานะครับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ